ไปค่ะ รถติดหล่มพ่อแสนเคลียร์ให้ครับ แต่ว่า <laughs> ขอเติมพลังไปด้วยอ้อยสักหอบหนึ่งครับ รถพี่เขาติดหล่มนะคะ แม่แม่แล้วทีนี้เอ่อดันก็ดันแล้ว ดึงก็ดึงแล้วเอารถมาช่วยดัน ดึงก็ดึงไปแล้วไม่ได้นะคะ ก็ต้อง ให้พ่อแสนสุขช่วยนะคะ ปึ๊บ แม่แม่มารอดูกันนะคะว่า แรงของช้าง กับแรงของคนเมื่อกี้ประมาณสิบคน แล้วก็เอ่อเอารถยนต์ต่อรถยนต์มาช่วยนะคะ คือติดหล่มเพราะว่าฝนตกทั้งวันทั้งคืนค่ะนะคะ เดี๋ยวให้พ่อแสนช่วยดึงให้หน่อยหนึ่งพ่อแสนดึงหน่อยหนึ่งก็น่าจะหลุดแล้วหรือเปล่าไม่รู้นะคะ มารอดูกัน <laughs> คุณพ่อคุณแม่ไม่ดราม่านะคะ มาดึงแค่แค่นี้นะคะ ไม่ได้ดึงทุกวันนะคะ แล้วก็น้องเล็กเชื่อว่าน่าจะเป็นแค่สะกิด แรงนิดนึงของพ่อแสนนะคะ พ่อแสนเนี่ยพละกำลังเยอะมากนะคะ แม่แม่ไม่เหมือนลูกนางนะนะคะ ผู้บ่าวยี่สิบแปดปีเนี่ย แรงดีไม่มีตกนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ รอสักครู่ค่ะ เดี๋ยว <laughs> หากล้วยกินในรถแล้วทีเนี้ย เธอโทรศัพท์เธออยู่ไหนอ่ะ อ้วน โทรศัพท์เธออยู่ไหน จะไลฟ์ในต่อต่อก่อน เดี๋ยวรอรออะไร มารอดูกันนะคะ อ่ะ ผูก ผูก เอ่อ เชือกไว้กับพ่อแสนแล้วก็ไว้กับรถนะคะ มารอดูกันว่า จะได้ไหม แต่ว่าต้องขึ้นขี่นะคะ ขึ้นขี่เพื่อที่เราจะได้บอกพ่อแสนให้เดินหน้าถอยหลังหรือว่าไปทางไหนนะคะ อันนี้รถติดหล่มมาเป็นเวลานานแล้วนะคะ ตั้งแต่ช่วงประมาณหกโมงเช้าตอนนี้ประมาณ เอ่อ เก้าโมงยี่สิบแปดนะคะ ไป พ่อแสนดึงเลยครับ อืดอ่ะ อีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่ง <laughs> ไปลูกไป เออ เรียบร้อย <laughs> พ่อแสนบอกว่า ยกหัวขึ้นรอบเดียวเองนะคะ โอเค รถติดหล่มนะคะ พ่อแสนสุขเคลียร์ให้ครับ โอเค เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยค่ะแม่แม่นะคะ ผ่านไปด้วยดีค่ะ นิดเดียวนะคะ ไม่ได้ออกแรงเยอะ พ่อแสนบอกว่า <laughs> กินกล้วยได้ โอ้ยกินอ้อยยังไม่ทันหมดเลยเสร็จแล้วนะคะ นี่ ก็ถือว่า ช่วยกันเนาะค่ะ แม่แม่ช่วยกันไม่ได้เป็นอะไรที่หนักหนาสาหัสสากรรจ์ก็ช่วยกันได้ มันเป็นหล่มลึกเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงช่วงฝนนะคะ ช่วงฝน โอเค เรียบร้อยครับเอาอ้อยกลับมากินที่บ้าน เออเดี๋ยวให้เขาเก็บไปให้ไปะ เอาออกจากรถแล้วใช่ไหม โอเคปะ เรียบร้อยค่ะสำหรับภารกิจเช้านี้ <laughs> ต้นไม้นี้ก็